สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเบิ่งพ่อสุกเพิ่นเฮ็ดอีหยังอันนี้ป้าแม่นหยังกองจัดผ่านนี่พ่อสุกเจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดหยังอะน่ะ
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เด้อมื้อนี้ไก่ต้นมันคุด ห้าร้อยกระสอบพี่น้องโอ้เต็มหมดเลย
เจ้าพ่อ แม่นเบิดบ่ฮะ
มันเบิด
ป้าดูพี่น้องแม่นเบิดห้าร้อยสอบพ่อสุก
ปุ๋ยทั้งนั้นเด้อนี่แหละพอสุก
มีแต่ปุ๋ย
ที่จัดการกับแม่ตุนมื้อนี้เบิด
สี่คนน้องหล่าเด้
ใส่สามล้อคันนี้ น้องลาอีกสองคน
เออน้องหล่ากับน้องเตยซอยกันพี่น้อง
ครับ
ใส่ต้นมังคุดต้นมังคุดก็สองร้อยต้น แต่ว่าไอ้นี่ห้าร้อยถุงเพิ่นสั่งมาเมื่อวานนี่ ก็เลยสิได้มาใส่ให้เพิ่น
เบิดเลยมื้อนี้
ซอยกัน มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพาพี่น้องมาทำงานอีกแล้วจ้ามาพบมาพ้อกัน
วานนี้ก็ตากแดดวันนี้ก็ตากแดดเด้อ
<laughs> คู่ใจเฮาก็อยู่นี่เด้นี่เด้ คู่ใจพอสุก
เก้า
หลังจากเลิกโรงเรียนน้องหลามาไม่ถึงก็เลยมานี่
สิบ
ใส่กี่ถุงไปพอสุก
ยี่สิบถุงถุงละสิบกิโล
ยี่สิบถุงถุงละสิบโลต้นละจักถุงบัดนี้ฮะ
ต้นหนึ่งสองถุงเลอต้นใหญ่สามพี่น้อง
โอ้ต้นใหญ่สามต้นน้อยสองพี่น้องจ๋า
สามต้น
อืม เอาหลังจากนั้นพ่อแม่ตุ่นก็จะได้พาพี่น้อง เชิญดูบรรยากาศอันสวยงามจากเล็กจากหน่อยเนาะพี่น้องน้องได้โอกาส รอพอสุกเพิ่นยก กระสอบขึ้น <laughs> นั่นแม่ตุ่นก็สิได้อันรอจักหน่อยแป๊บหนึ่ง เอาหลังจากนั้นแม่ตุ่นก็สิได้หันพาพี่น้องมาดูบรรยากาศนั้นสวยงามอีกเด้อจ้าพี่น้องจ้า หลังจากแม่ตุ่นรอพอสุกเพิ่นเอาเก็บ อันนั้นขึ้นแม่ตุ่นก็สวยโอกาสจักหน้อยผักพี่ผักน้องที่อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ ในประเทศและนอกประเทศเด้อจ้าพังลาวพังไทย
สี่ห้า
พอ พอสู้กับแม่ตุ่นกับบ่มีหยังมีแต่พาพี่น้องมาทำ
สิบห้า
ทำงานทำการแหละพี่น้องเอ้ย อืมมึงดูโซเทียนเพิ่นก็งามแท้ๆนะ อันนี้น้องละกับเพื่อนเพิ่นอีกคันหนึ่งจ้ะพี่น้อง กำลังมาเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งว่านั่งนั่งกัน <laughs> คู่ใจมาแล้วคันนั้นสิบล้อ <laughs> จอดเลยเข่าเข่าแถวเข่าแถว <laughs> เข่าแถวพอสุกเต็มไป เต็มแล้วเขาก็ออกไปต่อให้น้องลากับน้องเตยเข่าต่อบัดนี้ฮะ มึงไปหาสัมภาษณ์อันสาวๆเขาก่อน สัมภาษณ์สาวๆเขาก่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้องอันเบิ่ง เขาพากันเอาปุ๋ยไปใส่ สาวๆสวัสดีกล้องให้แม่หน่อยจ้า น้องลาน้อย
สวัสดีค่ะ
พากันมาทำอย่างนี่พากันมาทำอีหยัง
คนปุ๋ยค่ะพี่น้อง
เอาไปใส่หยังจ้า
ไข่ต้นมังคุดโอ้ทงนี้แตก
โอ้อ้าววันนี้ลุยกันเด้อพี่น้องเหลือสามแม่ลูกสี่แม่ลูกเฮาเอาอย่างงั้นแม่ตูนไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะคลิปนี้กับผมมีหลายมาเชิบเชิบหน่อยหนึ่งค่ะขอบคุณจ้า